อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น moment ประวัติศาสตร์ยิ่งกว่าอะไรก็ตามแต่คือ Guinness Book หรือใครก็ตามแต่ที่มีการจดบันทึกได้อยากให้จดไว้ค่ะ คุณน้ำหวานวาวีนวดขาให้ดิฉัน
ที่ตอนนี้เนี่ยนะ
กินได้ไหม พี่หวานกับมีมีใครสวยกว่ากัน จุ๊บมีหน่อยได้ไหมคะ จุ๊บมีหน่อยได้ไหม
ไม่
ได้ไหม
ไม่
เมื่อกี้มาถึงนี้แล้วอะจุ๊บหน่อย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 
ไม่
นิดนึงนิดนึง สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์พาดี้แล้วก็วีวานะคะ วันนี้เนี่ยพูดเลยว่าใช้ชีวิตเหมือนเกมโชว์มากคือเมื่อเช้านี้เราสองคนอยู่ที่เพชรบุรี แล้วตอนนี้เราก็คือ warp มาที่ประเทศกรุงเทพแล้ว แล้วคือตอนนี้มันมีภารกิจที่จะต้องเหมือนแบบว่าทำผมแต่งหน้าให้ไปงานให้เร็วที่สุด เพราะว่าเราจะต้องไปงานกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปงานกันส่วนวีว่าน่ะจะต้องนอนกลางวันอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ แต่ว่ามีมีอ่ะจะต้องไปงานก่อนใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะไปโคราชกัน oh my god คือตอนนี้สิ่งที่ต้องการที่สุดในชีวิตคือประตูโดเรมอน คือชีวิตมันแบบมัน warp ไปหลายที่มากก็เดี๋ยวต้องรีบขย่มหน้าขย่มผมให้เสร็จก็ไปงานอีเวนต์กันค่ะ อะไรนะ อามีต้องทำผมให้สวยๆใช่ไหมคะ
ใครทำให้ ใครทำให้
ใครทำให้ นวลที แล้วเราวิว่ากินข้าวอะไรคะ
ดาว
ไข่ดาวที่ไหน อันนี้มันคือหมูอะไร ข้าวหมูทอดเหรอ อร่อยไหมคะ ไม่อร่อยแต่ว่ากินหมดเลยเหรอ
แป๊บนึงนะหมามีรีบเหรอ
วันนี้ถามว่าพี่ไอรีบไม่ใช่หรอทำไมถึงมีเวลามาร์กหน้า คือรีบมาก แต่คือหน้าต้องบูรณะเข้าใจปะคือเข้าใจปะมันแบบ คือหน้ามันต้องบูรณะจริงๆ คือผมก็ต้องเป่าหน้าก็ต้องแต่งแต่มาก็ต้องมาร์กชอบมากที่วันนี้ถาม คุณผู้ชมอาจจะถามในใจอยู่เมื่อกี้ใครรีบ
แบบมีรีบแบบรีบแบบมีเวลาน้อยมาก
รีบแต่ต้องมาร์กหน้า
แต่ต้องมีมากเล่า
มันเป็นส่วนหนึ่งของขั้นตอน แต่งตัวแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วค่ะ มาถึงงานแบบทันเวลาพอดี แต่บอกเลยนะคะว่างานนี้เนี่ยไอซ์ไม่ได้มาคนเดียว ไม่ได้ฉายเดียวค่ะ แต่ว่าจะมากับใครรอดูเลย ชาดา วันนี้นะคะ มากับอีหวานแล้วก็มาม่าด้วยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เพตติ้งด้วยค่ะ ก็คือแบบสาวสวยไม่ใช่3 เจน แต่ว่าเป็น4 เจน
โอ้โห ใช่เลย4 เจนได้ยังไง
3 เจน 4 คนก็แล้วกันฉันกับเธอเจนเดียวกันจ้ะ
เออจริง เฮ้ยสติสตังค์ไม่มีแล้วนะ เราจะเข้าไปร่วมงานก่อน เพราะตอนนี้คือเราแบบเราคือจน เราคือแบบว่ามาถึงปุ๊บคือเวลาที่การเริ่มแล้วไปเลยค่ะเดี๋ยวซ้ำเริ่มค่ะ และตอนนี้คือเราที่เราพูดอยู่เหมือนพูดแบบเนี้ยแต่ว่ามีคนยืนฟังอยู่ประมาณ20 คนเท่านั้นเองค่ะ
จริงค่ะ
เกือบจะเรียกว่าเป็นกลุ่มเดียวนะ
เขาบอกว่าเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูง
ที่เติบโต ใช่ไหมฮะสวนทางกับกลุ่มอื่นเพราะฉะนั้น
ผู้สูงวัยกำลังครองเมืองของเรา
มันก็เลยเป็นกลุ่มหนึ่งซึ่งต้องพูดเลยว่ามันก็น่าสนใจ
ซึ่งคนเนี่ยก็คือเป็นผู้สูงวัย
และนั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ดีนี่
ที่สวยมากยิ้มไม่หยุดเลย
ขับเคลื่อนมากับเทรนด์นี้
แถมเขาโชว์หลังด้วยนะคะขอดูหลัง
ซึ่งถ้าเราอ่ะ ยังอยู่แค่กลุ่มสีชมพูกับกลุ่มสีฟ้าเนี่ย
ไม่ธรรมดา ผู้สูงวัยไม่ธรรมดา
เราก็อาจจะเติบโตได้
นะครับเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งว่าโดยส่วนตัวจากประสบการณ์รู้สึกยังไงสำหรับหลายๆคนที่ยังไม่ได้ใช้เขาจะได้แบบอ๋อ ฉันก็ใช้แล้วล่ะอย่างนี้นี่เองเชิญน้องไอซ์ครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าจริงๆไอเป็นแฟนดีดี้มาตลอดเลยคือใช้ดีดี้มาตั้งแต่มีลูกค่ะก็คือใช้แบบดีดี้ให้กับน้องวีว่านะคะแล้วพอรู้ข่าวว่ามี DneeDeluxe รู้สึกว่าเอ้ย ไอตื่นเต้นในระดับหนึ่งแต่พอเล่าให้มามาฟังเขาตื่นเต้นมากเขาบอกว่าเฮ้ยจริงเปล่าเป็นไปได้หรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอรู้สึกว่าเอ้ยมันจริงๆแล้วว่าเราดูแลลูกเราก็จะดูแลแบบอย่างดีใช่ไหมคะแต่จริงๆอีกคนนึงที่ต้องดูแลก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเราแล้วคือเอาจริงๆไอไม่เคยรู้มาก่อนว่าผู้สูงอายุจะมีการแพ้เหมือนเด็กด้วยแต่พอรู้จากมามาว่าแบบจริงหรือเปล่าจริงด้วยผิวมาแห้งก็รู้สึกว่าเอ้ยมันดีมากๆเลยแล้วก็เท่าที่ลองใช้อะค่ะคือกลิ่นหอมมากแต่วันนี้เพิ่งมารู้ละเอียดอะค่ะว่ามันได้ระงับกลิ่นผู้สูงวัย <laughs> ด้วยก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจมากเลยค่ะ ล่าสุดค่ะมีสื่อมวลชนขอสัมภาษณ์คุณแม่ นี่สื่อมวลชนสัมภาษณ์วอวี่คือวันนี้เรามาเป็นตัวประกอบ
สัมภาษณ์ส่วนตัวว่า ฉันจะบอกให้ฟังว่าฉันเคยบอกให้เขาทำเพจมานาน
ฉันก็บอกเหมือนกันคือทุกคนบอกให้เขาทำคือต้องบอกเลยว่าคือเราทุกคนในบ้านรู้แล้วว่าเขาเป็นซูเปอร์สตาร์คือวันนี้เราสองคนรับบทตัวประกอบ1ตัวประกอบ2
แล้วยังไง จริง จริง
วันนี้เราเป็นตัวประกอบคือให้เขาแบบเขาเป็นแบบ silver age ที่แบบเป็นยุคของเขาจริงๆ เป็นยังไงบ้างคะหลังจากจบงาน
ชอบ จ้างได้นะคะ ตอนนี้ถูเป็นอย่างนี้เป็นแล้ว
มันน่าสนใจอย่างไร
ฉันไม่กลัวแล้วฉันจะกลิ่นแก่กลิ่นเน่าแต่ฉันใช้ดีนี่
ก็คือว่าในงานที่เขามีพูดถึงว่าแบบผู้สูงอายุอ่ะจะมีกลิ่นแก่ได้จริงๆทุกคนคือแบบคำนี้แบบไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมีเรื่องจริงๆซึ่งเขาบอกว่านี่ตัวนี้ก็คือแบบผลิตภัณฑ์ซักผ้าดีนี่ดีลักซ์นะคะอันเนี้ยคือเขาว่าจะเหมือนแบบว่าดับกลิ่นแก่
จะบอกให้เลยว่าเพราะพูดกลิ่นแก่มาม่าไม่เคยคิดว่าหมาแป๊บมีกลิ่นแก่ แต่ตอนนี้มีก็ได้ เพราะฉันมีดีนี่ <laughs> ใช่
ใช่ ก็คือมี2สีนะคะ เป็นสีฟ้ากับสีชมพู นอกจากที่จะแบบว่าช่วยแบบระงับกลิ่นแก่แล้วก็คือแบบว่าแบบอ่อนโยนต่อผิวคุณผู้สูงอายุต่างๆนานาด้วย แล้วก็คือยังมีโลชั่น โลชั่นนี้ก็เช่นกัน ช่วยแบบระงับกลิ่นแก่ต่างๆนานาด้วย ซึ่งเดี๋ยวไว้จะขอลองดมกลิ่น คือจริงๆอะที่บ้านใช้แต่ว่าจะดมกลิ่นให้ฟังกันเลยว่าเป็นยังไง เอาละค่ะ จบงานแล้วตอนนี้นะคะ ทุกคนก็กำลังเติมเสบียงอยู่ น้ำหวานกินพมากินไอก็กิน เพราะเดี๋ยวเราจะแยกกันกลับ เราจะเดินทางไปเจอกันที่โคราช
ขับรถแข่งกัน
เอาชนะอยู่แล้ว เฮ้ยเธอกลิ่นหอมมากเลยอะ เฮ้ยกลิ่นมันหอมมากเลยอะ
ฉันหอมยิ่งกว่าทาเขาเอาขวดมา
ไม่จริง เมื่อกี้เราแค่
แค่เราสะบัดอะ
ที่เรา
ใช่เมื่อกี้เธอสะบัดแล้วมันหอมมาก แต่ว่านั่นแหละค่ะ แค่จะบอกว่าเดี๋ยวเราน่ะจะไปเจอกันที่โคราชอีกหนึ่งที แล้วก็วันนี้พี่หวานเขามีแคมเปญนะคะ ที่เขาแจ้งให้มา คือพรุ่งนี้เราจะไปงานแต่งงานกันตอนเช้าใช่ไหมเขาบอกว่าเขาจะไม่ล้างหน้านี้นอน
ไม่คือช่างแต่งหน้าเขาบอกว่ามีคนเคยมาให้เขาแต่งหน้าแล้วข้ามประเทศเลย
เออ
เลยจะลองดู
อันนี้คือจะลองจริงๆใช่ปะ
จริงๆ
รอรับชมเลยอะเราจะไม่บอกว่าช่างแต่งหน้าคือใครจนกว่าจะพรุ่งนี้เช้าแล้วให้ประสบความสำเร็จก่อนแต่ดูหน้าเขาซะก่อนสวยมาก
ปรากฏว่าล้างตั้งแต่ตอนนี้แหละ
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองรับชมกันดูนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปโคจรไปเจอกันที่โคราชค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ย
เดี๋ยวเจอกันนะคะเดี๋ยวเจอกันที่โคราชให้มาไปด้วยไหมคะ
อุ้ย ฮะ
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 เพนติ้งติ้งมาดูว่าเร็ว
เมื่อกี้ เฮ้ย ฮะ ฮะ ฮะตกลงมาจะไปคันไหนคะ
ไม่รู้ไปคนเดียว
ไปคันนี้ก็ได้ไม่ว่าไม่ว่าจะไปก็ไป
ฮะ
ไปเลยไม่ว่า
ไปเอ
ไปเลยไปเลยจ้า
อจริงๆไม่เป็นไรนะฉันจะไปไหนก็ได้
จ้า
คันนี้มีหมูปิ้ง
ไปเลยจ้า
ไปนะบ๊ายบายนะ
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้โทรศัพท์ฉันอยู่ในนั้น
ของอยู่นู่น
วีว่าเดี๋ยวเจอกันนะลูกนะเดี๋ยวมาไปเจอกับวีว่าที่โคราชนะลูกโอเคจะลูกเยี่ยมเลยลูกเก่งมาก
เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นอาม่าหลานห้ามันก็จะลำบากลำบากหน่อย แค่ว่าจะต้องกลับโคราชเป้าหมายเดียวกันแต่ว่าจะไปคันไหนดี
อุ้ยสวยมาดูตรงนี้ ว้า
อันนี้ให้ดูนี่ชุดนี้วันนี้เขาสวยมาก
วสวย
สวยมาก
ขออีกทีได้ไหมคะ ขออีกทีได้ไหมคะ
โอ้
โอ้โห จุดเด่นอยู่ที่หลัง ขออีกที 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 ข้างหลังข้างหลัง
เดี๋ยวทีนี้
แพนให้เห็นก้นไม่ทันว่าสายแรงมากแต่วีว่าเห็น ก็คือบอกเลยว่าโคราชก็แค่หน้าปากซอย เรามันสาวโคราชอยู่แล้ว คืออีกหนึ่งกระพริบตาเดียวถึงโคราชค่ะ ไปค่ะ
ขอถอนคำพูดที่บอกว่าโคราชแค่ปากซอย ขอถอนคำพูดที่บอกว่าอีกแป๊บเดียวก็ถึงโคราช 4 ชั่วโมงวีว่าไม่หลับเลยสักแอะ
ด้วย มีต้องขอขอบคุณยาดมตาโป๊ยเซียนมาที่นี้นะคะทำให้มีมีชีวิตรอดสภาพก็คือแบบเหนื่อยมากเหมือนฉันใช้ปากใช้คอใช้ขา เดินมาจากกทมเพราะว่าลูกสาวของดิฉันไม่รู้เป็นแบตรุ่นอะไรแต่ว่าไม่นอนเลย เก่งไหม เก่งมากไหม มีว่าไม่นอนเลยอะทำได้ไงอะคะมีความในใจอะไรอยากบอกไหมคะ ไม่มีประเด็นคือตอนนี้ดิฉันอยู่หน้าบ้านคุณวาวี่นะคะ ไม่สามารถเข้าบ้านเขาได้เนื่องจากว่าเขายังมาไม่ถึง แต่ดิฉันถึงแล้ว ตอนนี้ไม่รู้จริงๆว่าควรทำยังไง ควรจะปีนเข้าบ้านไหมหรือว่าควรทำยังไงดี เดี๋ยวขออนุญาตประชุมกับตัวเองแป๊บหนึ่งนะคะส่วนหนูรออีกแป๊บหนึ่งไหวไหมคะ จุ๊บมีหน่อยได้ไหมคะจุ๊บมีหน่อยได้ไหม
ไม่
ได้ไหม
ไม่
เมื่อกี้มาถึงนี้แล้วอะจุ๊บหน่อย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 
ไม่
นิดนึงนิดนึง
ไม่
นิดนึงนะนิดนึงมีมีรู้แล้วว่ามีอะไรเกิดขึ้น มีมีได้กลิ่น มีมีรู้แล้ว ใช่ไหมไหนบอกมาสิว่าใช่ไหม อะไรอะ สวัสดีเฮียทั้งสอง อีหวานเดินทางมาถึงแล้วค่ะ พร้อมกับหน้าที่ยังเต็มอยู่วีว่าคะหน้าอีหวานยังสวยอยู่ไหมคะ
สวยไหมคะ
สวยไหมคะ อีหวานกับมีมีใครสวยกว่ากันคะ
ไม่ใช่เขาจะให้เธออุ้ม
และในวันนี้หลังจากที่หลานดิฉันที่ชื่อพีต้าน่ะตอบว่าแม่ตัวเองสวยกว่าดิฉันมาตลอดชีวิต วันนี้อีไอมีลูกเป็นของตัวเองแล้ววิว่าอีกทีหนึ่งลูกวิว่า
พี่ต้าตอบให้ทุกคนฟังสิคะว่าใครสวยกว่ากัน
วิว่าตอบให้ทุกคนฟังสิคะลูกมาม้ากับมามีใครสวยกว่ากันเอ้ย
วีว่าวีว่า นั่นเห็นไหมไม่กล้าพูดว่าอีไอไง
อี หวานกับมีมีใครสวยกว่ากัน มันเกิดเหตุการณ์อีกเลยเอาใหม่เอาใหม่วีว่าจูนจูนจูนอีหวานกับมีมีใครสวยกว่ากัน
จำจำจำได้ได้ได้ วีว่าให้แม่เขารู้ไปเลยลูกอีหวานกับมีมีใครสวยกัน
ใครสวยกว่ากัน
หลานฉัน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  มันควรจะจบไปไอตอนที่พี่หวานซื้อตอนนั้นแหละ
เธอมันลูกใครกันแน่ เอาแล้วสอนสองแล้วค่ะงานนี้เอาไปเลย ขับเลย จับด้วยจับด้วยไปเลย เอาไม่ให้นั่งซ้อนหรอ ขอหน่อยนะ ไปกันเลยไปกันเลยเอ้ยโอ้โหอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น moment ประวัติศาสตร์ยิ่งกว่าอะไรก็ตามแต่คือ Guinness Book หรือใครก็ตามแต่ที่มีการจดบันทึกได้อยากให้จดไว้ค่ะ คุณน้ำหวานมาวีนวดขาให้ดิฉัน
ฉันสงสารเขาอ่ะ
แปลกประหลาดมากคือเพราะเมื่อเช้านี้อยู่เพชรบุรี
ไม่เธอพูดใหม่ดิว่าเธอด่าเราว่าอะไรเธอบอกว่านี่แต่งหน้าสวยแล้วจิตใจก็เลยสวยตาม แกมันก็แรงอยู่เนาะ
ไม่ นี่เป็นคำด่าเหรอนี่เป็น
แกว่าเอาชาวเน็ตบอกหน่อยอันนี้เรียกว่าด่าไหมหรือยังไงวะ
<laughs> ไม่นี่เป็นคำพูดที่แบบว่าจริงแท้อะไรแบบ
นี่คือแต่งหน้าสวยแล้วก็จิตใจสวยแปลว่าที่ผ่านมาคือยังไงนะงงเลยเริ่มคิด
เอาเธอ ลองถามใจเธอดูตั้งแต่เธอเกิดมาเธอคิดว่า
ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เพื่อใครทั้งสิ้น
สิ่งเนี้ยมันจะเคยเกิดขึ้นได้ไหม
ทำแค่ให้ลูกซึ่งลูกก็ไม่ได้จอยทำให้ลูกเวลาลูกไม่สบายส่วนสามีเกลียดการนวด
เอออันนี้มันไม่ปกติเลยทุกคนดูเขากำลังนวดอย่างแบบ
ไม่ปกติอ่ะเคยนวดให้ป๊าป๊าอีกคนหนึ่ง
นวดอย่างแบบสบายด้วยไม่อยากจะเชื่อ
เคยนวดให้ป๊าไม่คือไอใช้ชีวิตเหมือนแบบสมัยตอนพี่หวานอยู่ม.3
แปลกๆอ่ะ
ก็ยังไม่ทำขนาดเนี้ยเหมือนโลดโผน
อันนี้คือมีลูกในท้องอีกหนึ่งลูกอยู่ข้างนอกอีกหนึ่งแล้วลูกไม่นอนด้วยแล้วอยู่เพชรบุรีแล้วไปอีเวนต์กรุงเทพแล้วกลับมาโคราชแล้ววิ่งไปงานแต่งงาน
แกต้องบ้าเท่านั้นถึงจะทำอะไรอย่างนี้เอาจริง
จริง อุ้ย
คลิปตอนนี้เนี่ยนะ
เขามานวดให้กัน น้ำตาพี่บอ
กินได้ไหม
ยโอ๊ยตายแล้ว
ได้ถ้าจะกินต้องไปทำใหม่
น้องไห้ดีไหมน้ำตาไหลมากโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแอฟริกาใต้แล้วก็เดี๋ยวไปอเมริกาต่อได้เลย
เอามาอีกคนแล้ว
พฤติกรรมเลียนแบบมาอีกคนแล้ว
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นฉันทำ
เห็นไหมเธอ ทำอะไรดีๆอย่างเงี้ยมันจะมีเห็นไหมมีคนทำได้ตั้งมากตั้งมาย
อุปทานหมู่ตอนนี้ อุปทานหมู่
ไม่อยากจะบอกว่าเราก็ใช้ชีวิตแบบนึงแต่ว่า
มาม่ายังไม่
วาวี่เขาก็ใช้ชีวิตแบบจะไม่ล้างหน้าแล้วพรุ่งนี้ไปงานแต่งอะค่ะอันนี้ดิฉันก็ทำไม่ได้เหมือนกันมันก็
พี่ช่างแต่งหน้าบอกสอนไว้ว่าให้ลอง
รอรับชมพรุ่งนี้เช้านี้ดิฉันรอแต่ inner ของ
รอเลยรอเลย
beauty blogger มันรู้สึกว่าแบบเรื่องนี้ต้องรอรับชมจริงๆขอจบไปที่ภาพที่พี่สาวสุดที่รักกำลังนวดขาให้ค่ะ
จริงๆจริงๆตื่นเต้นเหมือนกัน ตอนนี้คันขนตาเหมือนกัน เนี่ยแล้วคือเราจะรู้ว่านวดตรงไหนมันจะสบายเข้าใจป่ะเพราะเราเคยท้องมาก่อนนึกออกไหม
บันทึกภาพบันทึกภาพ มัน
เนี่ยมันคือเก่งกล้ามเนื้อตะคริวตรงนี้นึกออกปะใช่
จริงๆมันทำไมคนท้องต้องเมื่อยขา
มันตรงนี้เลยมันขาข้างขวาด้วย
ข้างขวาเลยเหรอ
ข้างขวาข้างซ้ายไม่ค่อย
จริงปะเนี่ย
จริงข้างนี้เลย ตรงนี้เลยเส้น
ปรากฏพรุ่งนี้ขาเป็นตะคริวทั้งขา
เหน็บเส้นแข้งตรงนี้เลยเลิศ
เลิศมาก ลูกสาว
อ้าว
ลาลูกสาวทาลิปให้ขา มันสนุกกันเกินไปแล้วนะ มันสนุกกันเกินไปแล้ว Good morning ที่งานแต่งค่ะคุณน้ำหวานมาวีเขาทำได้จริงๆนี่คือเมคอัพที่อยู่กับเธอมาหนึ่งคืน
มีการรู้สึกตื่นมาตอนตี 5ว่าเหนอะหนักหน้าบ้างแต่ก็อดทนเพราะว่าตี 5แล้ว
แล้วคือขนตาของเธอคือติดไว้นอน
ไม่แกะด้วยกลัวติดไม่ได้อยากเกิดเป็น beauty blogger เหมือนกันนะจะไม่ทำอย่างนี้เลย
คือกำลังคิดอยู่ว่าแบบไม่เคยคิดมาก่อนว่า skill การแต่งหน้าผมที่เป็นของตัวเองเนี่ยมันมีประโยชน์ขนาดนี้อะไร
ดีมากแล้ววีว่าบอกมามีเลยว่ามามีกับอีหวานใครสวยกว่ากัน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่วีว่าดูดีๆดูตาจมูกปากแก้ม
เอาใหม่เอาใหม่ ดูสิลูก คนนี้กับคนนี้ใครสวยกว่ากัน
ใช่ปะคะ ตรงไหน นี่ขนาดนอนมาแล้วหนึ่งคืนวีว่าก็ยังบอกว่าสวยกว่า
จริงๆ ไม่ได้ให้โอกาสซับมันเลยนี่มันหน้า2 วันนะ
เธออะขึ้นชื่อ makeup artist ค่ะ
กวางอนุภาไม่เอาเดี๋ยวเขามาแย่งคิวฉันพี่กวางฟังไว้เลยนะถ้าคนเยอะต้องหาคิวให้หวาน
แล้วถ้าเกิดว่าคิวเต็มก็คือคุณกวางต้องเทคิวให้คุณน้ำหวานมาวีก่อน
รับผิดชอบเลยนี่คนดู8 ล้านคนนะ
อะไรใดๆก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่ยืนหล่อยืนสวยอยู่ข้างหลังนี้ด้วยนะคะคุณเต้กับคุณตั้มนะคะ congratulations
เห็นมาตั้งแต่ตัวแค่นี้
คืออันนี้คือแบบว่าตอนนี้แยกแยะไม่ถูกว่าต้องเป็นเพื่อนเจ้าสาวหรือเพื่อนเจ้าบ่าวเพราะว่าเป็นเพื่อนเจ้าสาวที่นิเทศจุฬาและเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวที่เตรียมอุดมก็คือแบบเป็นเพื่อนกันมาแบบจนถึงสมัย
จริงๆ ส่วนฉันเป็นญาติเฉยงงมาก
พี่หวานเป็นญาติ
เป็นญาติเฉย
พี่หวานเป็นญาติ
ญาติเฉย ญาติเฉย
ญาติเฉย
วีว่า
พี่ว่า
เห็นเด็กไม่ได้เลยติ้ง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 ตลอดเลย
เอาล่ะค่ะเจอกับหน้าพวกเราสามคนอีกหนึ่งครั้งเราจะมาทำการบ้านที่ค้างไว้ค่ะกับนี่เลย DneeDeluxe ที่เราไปงานกันมาเมื่อวาน3คนแล้วก็คือไม่มีเวลาที่จะมาแกะของเพราะว่าติดภารกิจต้องแบบไปงานแต่งงานเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย
งานเยอะมากฉ่ำ
งานถูกต้องนี่คือเป็นงานค้างของเรา KOL ทั้ง3คนนะคะคือจะมา unbox ให้ดูว่าเมื่อวานเนี่ยได้อะไรมาจากงานบ้างอันดับหนึ่งก็คือนี่เลย DneeDeluxe นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าที่ สำหรับจริงๆเขาบอกว่าสำหรับคนทุกวัยคือจริงๆใช้ได้ตั้งแต่เด็กยันเล็กยันโตยันผู้ใหญ่เลยนะคะ
ผู้สูงวัยและทุกคนในบ้าน
ใช่คืออันนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่แบบว่าอยู่อาศัยรวมกันแบบว่าพ่อแม่ลูกแล้วก็มีแบบว่าเนี่ยมีอากงอาม่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยแนะนำมากๆคือจริงๆต้องบอกว่าจริงๆเราอะได้ลองมาลองใช้แล้วแต่ว่าคือเขาเผื่อว่านึกไม่ออกว่ากลิ่นเป็นยังไง line product อันเนี้ยมันเจ๋งมากเพราะมันเขาทำมาเพื่อผู้สูงอายุจริงๆแล้วคือไอคิดว่าอันเนี้ยแบบลูกๆซื้อให้พ่อแม่ก็ดีหรือว่าพ่อแม่ซื้อให้ตัวเองก็ดีเพราะจริงๆคือเราแบบเราโฟกัสเด็กจิ๋วอะแต่บางทีเราลืมโฟกัสแบบคุณพ่อคุณแม่เราไปซึ่งคิดว่าแบบจริงๆลูกๆคนไหนที่เป็นวัยไอกับพี่หวานนะคะซื้อให้พ่อแม่เราจะดูเป็นลูกที่แบบกตัญญูขึ้นมา
ใช่ เขา happy นะคือเมื่อวานน่ะจริงๆในงานน่ะเขาได้เล่าหลายอย่างที่แบบบางทีมันเป็น
เขา happy นะ
insight ที่เราไม่รู้เท่าเขาจริงๆเพราะเราไม่เคยสูงอายุแต่ว่าเขาอะทำการศึกษามารู้ปะมันจะมีเรื่องของกินเหงื่อกินปัสสาวะกินคนแก่
ใช่ ใช่ กินปัสสาวะเลยเหรอ
จริงๆเอาอ่านคุณอ่าน
ไม่เขาบอกว่าเป็นกลิ่นปัสสาวะเลยเหรอ
ครับผม That's why การไปขโมยผลิตภัณฑ์เด็กมาใช้เพราะ
ใช่
มันเลยไม่ตอบโจทย์
ว่าคิดว่าอ่อนโยนมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมด
ใช่
ถามว่ามันอ่อนโยนไหมใช่มันอ่อนโยนแต่ว่าในเรื่องของกลิ่นในเรื่องของอะไรอ่ะมันไม่ได้ครอบคลุมขนาดนั้น
ใช่
เขาก็คือรู้ลึกรู้จริงแล้วเขาก็เลยเปิดไลน์ผลิตภัณฑ์นี้ออกมา
จริงซึ่งมี2 product ด้วยกันค่ะก็คืออันนี้เลยเป็นผลิตภัณฑ์ซักหน้า DneeDeluxe นะคะซึ่งมี2กลิ่นกลิ่นสีฟ้า ก็จะเป็นกลิ่นแบบหอมสะอาดสดชื่น
ชอบ
นี่กลิ่นหอมสะอาดสดชื่น
ดีชอบมากเลยรู้สึกทันทีเลย
พี่หวานอะ ชอบสีฟ้า
ไอก็ชอบสีฟ้า
ทีมสีฟ้า
อืม
แล้วก็จะมีกลิ่นสีชมพู
กลิ่นคนเด็กกลิ่นคนวัยรุ่นยังไง
อันเนี้ยอุ้มหลานนะจะได้แต่กลิ่นนี้ตลอดเลย
อันนี้เป็นกลิ่นสีชมพู
เนี่ยใช
อันนี้
่
จริงๆมันก็เป็นกลิ่นสะอาดเหมือนกันเป็นกลิ่นที่แบบสะอาดสดใสเหมือนกันคิดว่า
สดใสกว่า จริงๆมันไม่ฉุน
มันไม่ฉุน
คือมันหอมแต่มันไม่ฉุนอ่ะมันต่างนะนึกออกปะ
จริง
เออ
มันไม่ฉุนซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือ packaging จะเป็นแบบนี้เลยมีเพราะว่าเขามีการพูด้ถึงในงานว่าคืออันเนี้ยมันคือเป็น
โอ
ง่าย
อืมด
packaging แบบ
มาก
ี
เป็นซองไม่ต้องมาเทใส่ขวดอะไรให้วุ่นวายเพราะคุณเคยประสบปัญหาแบบนี้หรือไม่คือเทใส่ขวดอยู่นั่นแหละก็คือสุดคือใช้ไปเนี้ยไปเลยแล้วคือเวลาเปิดเขาก็แบบเปิดแบบอย่างงี้เปิดง่ายๆปุ๊บ
เปิดง่ายมากเปิดง่ายมาก
เทฟลุปได้เลยและอีกหนึ่ง product ค่ะ
เจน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 
DneeDeluxe Lotion โลชั่นสำหรับผู้สูงวัยและทุกคนในบ้านจริงๆเขาไม่ได้เขียนว่าสำหรับทุกผู้สูงวัยแล้วเขาเขียนว่าสำหรับทุกช่วงวัยแต่ก็คือเน้นมาเขาบอกว่าเนี้ยมีแบบไฮยาลูรอน8ชนิดวิตามิน E 20 เท่าเซรามาย3ชนิดเพราะผิวของผู้สูงวัยน่ะจะมีความ
เมื่อวานมาได้ตรวจปะ
โมวี่เห็นความ
ตอนแรกอะ
เท่าไหร่
แห้งแต่ตรง
ตก
เท่าไหร่
นี้เลยอะ
เกณฑ์ถ้าเกณฑ์อะต้อง40 มาม่าได้38
มาเท่าไหร่ หวานได้32
ว่ายตายแล้วพวกเธอแก่เร็ว
จริงจริงจริง
เพนติ้ง 48
จัง
จริงปะเนี่ย
จริงได้ตรวจไหม
เออ
ไม่ได้ตัว
มาม่า 38
มัวแต่ถ่ายภาพกับสื่อมวลชนอยู่
คือของหวานนะตกเกณฑ์แต่พอใช้แล้วอ่ะมันพุ่งขึ้นมาเป็นเยอะมาก
ถูกต้องเป็น90
จริงๆของหวานพุ่งมาเป็นร้อย
เกิดความรู้สึกอยากใช้มากเดิมที
เพราะปกติมาต้องพูดตามตรงว่ามาเป็นคนไม่ทาโลชั่น
ถูกต้อง
ใช่
พี่หวานก็เป็นคนไม่ทาโลชั่น
ใช่ ใช่
คือ
ดิฉันเป็นคนทาโลชั่นทุกวันอยู่แล้วเป็นทุนเดิม
จริงแต่ดูผิวสิคะใครผิวสวยที่สุดดูสิคะ
ไม่หมาม่าบอก
ขาวไม่ได้แปลว่าสวยค่ะนี่เป็นพศ
แห้ง
2024 แล้วลองมาจับความเนียนนุ่มก่อน
แต่ว่าแห้งมาก จริงแต่ว่าหวานผิวแห้งมากเพราะว่าไม่ได้ทาเลย
ไม่เคย
ก็จริงๆอันเนี้ยเธอก็ถือว่าเป็น target แล้วนะก็พูดเริ่มมีวัย
จริงๆกินแก่มีไหมตรงที่ต้นคอ
คือหมาม่ารู้สึกว่าหมาม่าเป็นคนที่มีการงานเกี่ยวกับลูกเยอะอะไรอย่างเเยอะ
เออ
เออ
มาม่าเลยละเลยตัวเอง
อ่า
แล้วมาม่าคิดว่าเสียเวลา
อ๋อ
ไม่สำคัญ
อ๋อ
แต่เมื่อวานเนี่ยบอกได้เลยมันทำให้รู้สึกว่าฉันต้องใส่ใจตัวเองผลิตภัณฑ์น่ะเหมือนกับเขามาบอกให้เรารู้ว่าไม่ว่าจะเป็นความแก่กลิ่นแก่ผิวแก่ผิวเหี่ยวเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามาช่วยเรา
มาต้องดูแม่โอ๋แม่คุณโต
โอ้โ
แต่หน้า
ศักดิ์สิทธิ์
ห
แม่ดูตึงมาก
คือแบบ
หน้าตึงมากแล้วก็คือมาได้ยินไหมว่าเขาดูแลตัวเองแบบ
คือสวยจนแบบว่า
จริง
สุดๆคือรู้สึกว่าแบบเอาจริงๆเขาคือไอพาดี้ตอนโต
จริง จริงเป็นไปได้
<laughs> คือแบบว่าเขาแบบว่าดูแลตัวเองดีมากจริงแล้วจะบอกว่ามันเกี่ยวจริงๆยิ่งเราดูแลตัวเองเร็วเมื่อไหร่มันจะยิ่งแบบ
เป็นไปได้ เมนเทน
maintain ไว้ได้มากแต่หากคุณเพิ่งเริ่มดูแลตัวเองในวัยสูงวัยนี่คือคำตอบของคุณค่ะ DneeDeluxe นะคะไม่มีคำว่าสายเกินไปคือแบบว่าสามารถดูแลตัวเองได้ก็คืออันนี้ซื้อให้คนที่บ้านคุณได้เลยเป็นแบบว่าโลชั่นหรือว่าจะเป็น ผลิตภัณฑ์ซักผ้าทั้งสองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะฝากไว้ด้วยค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ลายใหม่จาก DneeDeluxe นะคะ
หอมจริงๆเลย
ใช้ได้ทั้งบ้านทั้งครอบครัว
และนี่คือ moment ในวันศาสตร์อีกหนึ่ง moment ค่ะพี่หวานถามว่านี่เสร็จงานแล้วดึงขนตาได้ใช่ไหม
ไม่เคยอยู่ในหน้านานขนาดนี้
เธอล้างหน้าได้แล้วนะ
ไม่เคยปกติสวยธรรมชาติมาตลอด
แต่เดี๋ยวรู้สึกว่าหน้าเราตาตี่ๆเป็นพิเศษคิดว่าน่าจะเป็นเพราะขนตาที่แบบปกติจะติดรุ่นที่มันแบบยาวตรงกลางแล้วก็สั้นตรงปลายแต่อันนี้เป็นรุ่นยาวตรงปลายทำให้ตาตี่
ไหน
ไม่รู้สึกหรอ
ไม่
เนี่ยไม่มีความรู้ด้านการแต่งหน้า
ไม่รู้สึกอะไรเลย
คือปกติถ้าเกิดเป็นตาเล็กๆอย่างพวกเราอะเราต้องเนี่ยรุ่นของเธอเห็นปะมันจะเป็นขนตาที่ยาวตรงกลางมันทำให้ตาเราโตขึ้น
เออ เก็บไว้ใช้อีกดีกว่า <laughs> ไม่ได้เหรอ
ก็ได้
ยังดูใหม่อยู่เลยอะ
ทำไมเอานิสัยมาม่าไปใช้
อันนั้นกระดาษซับมันจ้ะไม่มีทางใช้ซ้ำโทษนะจ๊ะ
กระดาษสามัน มามาตอนนี้มามาใช้กระดาษสามัญทีละแผ่นได้แล้วนะ Happy Sunday เขาโด่งดังมากเลย
เออ
ทีละแผ่นไม่ต้องแบ่งครึ่งเนาะ
โอเค
โอเค พาม่ามาต่อพลังชีวิตค่ะด้วยการพาหนูวีว่ามาเที่ยวหนูวีว่ามาดูตัวอะไรคะ ตาตัวใหญ่ไหม ใหญ่มากไหม
ใครพามาใครขับรถพามา
ใครคะ
อากง
อาโก
อากง
บอกเลยว่ามีความสุขทุก generation ม่าก็มีความสุขมีก็มีความสุขวีว่าก็มีความสุขไหมคะ รายงานสถานการณ์สดจากนครราชสีมาค่ะดิฉันหญิงตั้งครรภ์3 เดือนครึ่งตอนนี้ยังคงเฟชชี่แม้ผมยุ่งนิดหน่อยแต่คนนี้ค่ะได้มีการตุบ มิอาจทราบได้ว่าเกิดเพราะอะไรหรือจริงๆแล้วเขากำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่4อยู่ก็มิอาจทราบได้
ขนลุกไปหมดถ้าจะแบบ
ขณะนี้เวลาเกือบเที่ยงแล้วยังไม่สามารถเราร่างกายตั้งตัวได้อีกเลย
ไม่รู้กินอาหารอะไรเมื่อวานเหมือนกินเยอะเกินไปแล้วก็คิดในใจว่าเอ้ยอยากจะลองแบบอาหารเป็นพิษซะหน่อยจะได้ผอมลงพระเจ้าสาปทันที
ลองอาหารมีพิเศษหน่อยได้ผอมลงกิจงงมากแล้วคือตอนนี้ก็คือแม่ของเขากำลังต้องทำการนวดเขาอยู่
ซึ่งอาการไม่ได้สู้ดีเหมือนกัน
จริงๆฉันมาด้วยความเป็นป่วยนะแต่พอความเป็นแม่ฉันก็เลยหายป่วยก็ได้เอาแขวนไว้ก่อน
อันนี้เธอเล่าให้
ตอนนี้สับสนมากว่าคือเราเอ๊ะเราหรือเปล่านะคนที่ต้องดูยมดูแบบว่าอะไรยังไง
เธอได้รับการนวดจากพี่ธันแล้วบอก
เฟชชี่เราเฟชชี่มากแล้วคือตอนนี้ลูกก็คือทำงานบ้านแบบอย่างหนักหน่วง น้องซินเดอเรลล่าคะมาอยู่บ้านนี้เขาใช้งานหนูหนักใช่ไหมคะน้องซิน ป้าบ้านคนไหน หนูวีคะหนูมาอยู่ประเทศโคราชแล้วเขาใช้งานหนูหนักใช่ไหมคะลูก ซึ่งเช้านี้นะคะที่บ้านก็คือบ้านสั่นนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าแบบว่ามีการรวมตัวของหลายคนมากเฮียเพตันนะคะกำลังต่อมาริโอซึ่งเจ๋งมากมาริโอมันแบบมันเลิศมากเอ้ย ส่วนน้องคนนี้เอ้ย สวยจังเลยคนนี้ชื่ออะไรคะเอ้ยทำไมสวยจังเลยอุ้ยน้องนีนะเดี๋ยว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 น้องนีนะ โอ้ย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 หนูติดกิ๊บสองอันด้วยเหรอคะ โอ้ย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  เป็นยังไงบ้างคะกงลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง
มันสนุกดี
ทำเบราว์เซอร์แล้ว
ว่าไงคะอากู
แต่มันจะมี
สบาย สบายมากทุกอย่างคือ chaos คือความโกลาหล
โกลาหลตลอดเวลา ที่สนุกสนานที่สุด และสำหรับ vlog นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ จะกลับกรุงเทพแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนอวยพรให้วีว่าหลับบนรถด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ bye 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 หลับคอกคอกบนรถเลยนะสาธุนานาเราหลับแล้วนานาก็หลับแล้ววีว่าก็หลับ อะไรนะ ปูอะไร
ไปบอกนะนะก่อนไป
อยากจะไปจับได้จับตัวเขาอย่างเนี้ย
bye bye กัน
ไปบอกนะนะนอนนะ
เขาจะกลับแล้ว bye bye แล้ว
ถ้าดื้อจะถูกฟาดเอา